อภิมหามงคลคาถา คาถาเพื่อขอพร หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ตลาดหนองตาโล่ ตำบลคชสิทธิ์ อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พระพุทธังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ พระธัมมังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ พระสังฆังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ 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 พระพุทธังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ พระธัมมังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ พระสังฆังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์